สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับแอดอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เดี๋ยวแอดจะมา ไขข้อสงสัยนะครับให้กับ ทุกท่านนะครับ ที่กำลังขุดเหรียญ ตัวของเครือข่าย Pi Network อยู่นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ผ่าน KYC นะครับ ทีนี้ มันมี 2 ประเด็นหลักๆนะครับที่ เราไม่ผ่าน KYC นะเดี๋ยวแอดจะอธิบายนะทำไมถึง เราไม่ผ่าน KYC นะครับแล้วทำไมระบบถึงไม่ ส่งให้เราเนี่ย ทำ KYC ใหม่นะครับ คืออย่างนี้มันจะมี2ลักษณะนะครับ2ลักษณะก็คือ เป็นลักษณะสีส้มแบบนี้เนาะ นะครับเป็น ตัวของ KYC สถานะอยู่ KYC เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือ สถานะ KYC เนาะที่เป็น KYC ในลักษณะนี้ นะครับ เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะ เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง ทีนี้ มันเลย เกิดปัญหาเนาะว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงนะครับ ทำไมเขาถึงไม่ส่งนะครับส่งการยืนยันนะครับให้เราเนี่ย ยืนยัน KYC ใหม่นะครับ มันมีประเด็นหลักๆอยู่ หนึ่งนะครับคือ เรามีบัญชี2บัญชีนะครับเรามีบัญชีนะ บัญชี Pi ของเรา2บัญชี นะครับทีนี้ ระบบเลยยังไม่ส่งนะครับ KYC นะครับให้เราไป KYC ใหม่ นะ เราจะต้องไปลบนะครับไปลบบัญชีนะครับบัญชีที่2นะบัญชีที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ไปลบทิ้งนะครับให้เหลือแค่บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับ พอเราลบ บัญชีที่เราไม่ได้ใช้แล้วเนาะ บัญชีอย่างเช่น เราเผลอไปสมัครนะครับไปสมัครบัญชีใหม่นะครับโดยที่เราไม่รู้ตัวนะก็คือมันก็เลยจะสร้างนะครับบัญชีใหม่ของเราขึ้นมา2บัญชีนะครับ อันนี้ให้เราไปตรวจเช็คดูนะ ว่าเราเนี่ย ได้สร้าง ตัวของ บัญชีขึ้นมา2บัญชีไหมนะครับ ทีนี้ เราจะต้องไปลบนะครับไปลบตัวบัญชีที่2นะครับ ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับไปลบทิ้งเลยนะไปลบทิ้งแล้วก็ต้องรอ40วันนะครับต้องรอ40วันนะ ระบบถึงจะให้เราเนี่ย เข้าไปทำ KYC ใหม่อีกครั้งนะครับใน ในบัญชีที่เราใช้นะในบัญชีที่เราใช้ นะครับก็คือเขาจะ ระบบจะนำเอาบัญชีเหล่า นั้นนะครับที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับออกจากระบบนะครับให้บัญชีของทุกท่านเนี่ย เหลือแค่บัญชีเดียวเท่านั้น นะครับนะทีนี้พอระบบนะครับ เขาตรวจสอบแล้วว่า บัญชีของท่านมีแค่บัญชีเดียวนะครับ ทีนี้เนี่ย สถานะตรงนี้เนี่ยนะครับเขาจะให้เราเนี่ย ยืนยันนะครับยืนยันตัวตนใหม่นะยืนยันตัวตนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้เราเนี่ย ผ่านการ KYC นะครับ ทีนี้ ลักษณะ ตัวอย่าง2รูปภาพนี้นะครับเป็นลักษณะเดียวกันเลยนะครับเป็นลักษณะเดียวกันเลยนะใครที่ติดอยู่ในชุดอยู่ในส่วนนี้นะครับให้เราไปสังเกตดูนะครับว่าบัญชีของเราเนี่ย เราเผลอไป สร้างบัญชีขึ้นมา2บัญชีหรือเปล่านะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาดูในส่วนของ บัญชีนะครับที่เป็นในลักษณะ ตัวอย่างสองตัวอย่างที่แอดเอาให้ดูเมื่อกี้นะครับ ถ้า ระบบนะครับ ตรวจสอบแล้วว่า KYC ของเรานะครับขึ้นสีส้มในลักษณะนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เวลานะเขาจะหยุดนะครับเวลาจะหยุดนะ เวลาเนี่ยมันจะหยุดนะครับตรงนี้ ขึ้นอยู่แต่ละบัญชีของแต่ละท่านนะเขาจะหยุด ทีนี้ ถ้าเกิดระบบนะครับเขาให้เราเนี่ยทำ KYC นะทำ KYC เวลาตรงนี้ จะนับถอยหลังนะครับจะนับถอยหลังนะ เวลาตรงนี้จะนับถอยหลัง ถ้าเวลาตรงนี้มันนับถอยหลังปุ๊บ ก็คือระบบเนี่ยเขาให้เรานะ ไป KYC ใหม่นะครับไป KYC ใหม่นะไปยืนยันตัวตนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ พอยืนยันตัวตนเสร็จปุ๊บเนี่ยสถานะของเราก็จะเปลี่ยนนะจะเปลี่ยนไปนะครับต้องรอการตรวจสอบนะครับ พอระบบตรวจสอบเสร็จปุ๊บนะครับ เสร็จว่าเรามีบัญชีเดียวนะครับไม่ได้มี2บัญชีนะครับก็ระบบก็จะให้ผ่าน KYC นะครับ KYC นะระบบก็จะให้ผ่านKYC ให้มันเป็นสีเขียวนะครับทีนี้ก็ รอการโอนย้ายนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นในลักษณะนี้นะครับ ในลักษณะนี้นะ เวลามันหยุดนะครับคือเวลามันหยุดก็คือ เราจะต้องรอนะครับรออย่างเดียวนะก็คือให้เราเนี่ยไปลบบัญชีนะครับไปลบบัญชีเก่านะบัญชีที่เราเนี่ยไปเผลอสมัครนะครับไปลบออกนะให้มันเหลือบัญชีเดียวนะครับ ทีนี้ เรามาดูในส่วนของ ตัว Pi Browser นะครับ ตัว Pi Browser นะ เรากดเข้าไปนะครับ ระบบก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าตัวของ Pi Browser นะครับ ทีนี้เนี่ย ใครที่ มีเหรียญแล้วเนาะใครที่มีเหรียญที่ถูกโอนย้ายมาที่กระเป๋า Mainnet นะครับที่ พร้อมใช้งานแล้วนะครับก็สามารถมา ประมูลนะครับ ประมูลตัวของ โดเมนได้นะครับเข้ามา ประมูลตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ก็ให้เรากดเข้าไปนะ พอเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ถ้าเรามีเหรียญอยู่แล้วนะถ้าเรามีเหรียญอยู่แล้วเราก็กดตรงนี้ไปเลยนะ กดตรงนี้ไปเลยนะครับ เราก็ปลดล็อกนะใครที่มีเหรียญนะครับเหรียญที่พร้อมใช้งานอยู่ในกระเป๋า ของเราอยู่แล้วเนาะ ก็ให้เราปลดล็อกนะครับ ถ้ามันขึ้นในลักษณะนี้ก็คือ เรายังไม่มีเหรียญนะครับเรายังไม่มีเหรียญ Pi อยู่ในกระเป๋านะก็คือ เขาบอกนะจะต้องมีเหรียญ Pi นะครับอยู่ในกระเป๋า wallet ตัวของ Mainnet เท่านั้นนะครับถึงจะสามารถเข้ามา ประมูลนะครับประมูลตัวของ โดเมนได้นะครับนะโดเมนของเครือข่าย Pi นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ สถานะนะครับสถานะ KYC นะครับเราสามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้นะสถานะ KYC ของเรานะครับ ให้เราเลื่อนนะครับถ้าเราไม่เห็นนะถ้าเราไม่เห็นพวกไอคอนต่างๆนี่นะครับมันตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเราไม่เห็นพวกไอคอนต่างๆนะครับให้เรามาที่จุด3ขีดตรงนี้นะ จุด3ขีดเล็กๆนะครับ นะตรงนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงนะ จากนั้นมันก็จะมีเมนูนะครับให้เราเนี่ยเข้าไปนะKYC นะครับ KYC แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นบล็อกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการคุยนะเข้าไปคุยในห้องแชทนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะกลับไปที่แอปขุดนะ กลับไปที่แอปขุด ถ้าเรากดไปที่เมนูนี้มันก็จะเด้งมาที่แอปขุดเหมือนเดิมนะครับ ใครที่ ต้องการที่จะประมูลโดเมนเนาะ ก็เข้ามาที่นี่ได้นะครับ เข้ามาที่นี่ได้นะ ไม่งงเนาะ ทีนี้ก็จะมาแจ้งเพื่อนๆเนาะก็คือ ในกรณีที่KYC ของทุกท่านนะครับ ที่ยังไม่ผ่าน KYC นะ เราอาจจะต้องไปพิจารณาว่าเอ้ยบัญชีของเราเนี่ยมันมี 2 บัญชีหรือเปล่านะครับ ถ้ามี 2 บัญชีนะครับ ให้เราลบบัญชีที่เราไม่ได้ใช้ลบทิ้งนะครับ ไม่งั้นระบบจะไม่ส่งการยืนยัน KYC ให้เรา กลับ นะครับ กลับไป KYC ใหม่นะครับ นะ ก็ให้เราเนี่ย ไปลบนะครับ ไปลบบัญชีเดิมนะครับ ไปลบบัญชีเดิมนะ บัญชีเดิมของเรานะครับ ไปลบออกเลยบัญชีที่เราไม่ได้ใช้แล้ว ถ้าเราเผลอไปสมัคร 2 บัญชีนะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเราลบบัญชี ที่เราไม่ได้ใช้แล้วระบบเนี่ยจะใช้เวลา 40 วันนะครับ 40 วันนะ ใช้เวลาในการ ที่จะลบบัญชีดีที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะ ประมาณ 40 วันนะครับ แล้วเขาก็จะแจ้งเตือนในบัญชีที่เราเนี่ย ใช้นะครับ ให้เราเนี่ยไปยืนยันบัญชีที่เราใช้จริงๆนะครับ บัญชีนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะทำให้ตัวของ KYC ของเรามันผ่านได้นะครับ อ้าวก็ ลองไปศึกษากันดูนะครับลองไปพิจารณากันดูว่าเอ๊ะ เราติดตรงนี้นี่มานานนี่เราไปเผลอ สร้างบัญชี 2 บัญชีหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องไปพิจารณาเป็นรายบุคคลเป็นบัญชีแต่ละท่านนะครับ ก็ไปพิจารณาดูว่าเฮ้ยเราเคยสร้างบัญชีมา 2 บัญชีหรือเปล่านะครับ ถ้าเราเคยสร้างบัญชีมา 2 บัญชี บัญชีที่เราไม่ได้ใช้แล้วไปลบทิ้งเลยนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถ KYC ผ่านได้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะแอดก็เอาข้อมูลคร่าวๆนะครับ มาแบ่งปันนะ ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะครับ จากข้อมูลนี้นะครับสำหรับวันนี้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ